เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ยืดตัวขึ้นเขม่าท้องไว้ สูดลมเข้าเบาๆให้เต็มปอดเต็มร่างกายเต็มทุกส่วนของร่างกาย กลั้นไว้สักหน่อยให้จิตและสติเข้าไปรวมกันอยู่ภายใน สารพางกาย ตรงไหนก็ได้นะคะจิตและสติไปอยู่ตรงไหนก็ได้ไปเฝ้าสำรวจสังเกตขณะที่เรา กลั้นลมหายใจ ให้ทนไม่ไหวแล้วก็ปล่อยปล่อยปล่อยออกมาให้หมดเลยให้ทำอย่างนี้นะคะวนไปวนมาค่ะ เริ่มต้นใหม่ทุกครั้งต้องทำอย่างนี้ นะภายในเรานี่ต้องตั้งอกตั้งใจนะ กระตือรือร้นนะ จิตใจก็ต้องเบิกบานด้วยนะ จิตใจตื่นรู้เบิกบานจิตไม่หงุดหงิดงุนง่าน หรือว่าจิตหงุดหงิดจิตโกรธรีบเข้ามาเลยสูดลมเบาๆเข้าไปกลั้นไว้ก่อนอยู่กับลมหายใจอยู่กับเวทนาและความรู้สึกภายในแล้วลูกจะ หายโกรธนะคะผ่อนลงผ่อนลงผ่อนลง ความโกรธความน้อยใจความเศร้าสร้อยทั้งหลายมันจะหมดลงหมดลงหมดลง นี่นะมันมีประโยชน์ตรงนี้เอง ลูกทั้งหลาย ลมหายใจนี่แหละขอให้ใช้เขาเป็นเพื่อน นะคะเมื่อเรายังมีลมหายใจเนี่ยขอให้เอาลมหายใจเป็นเพื่อน นะให้เป็นวิหารและธรรมเป็นที่อยู่อาศัย หรือสัญญากับลมก็ได้ ไม่ต้องไปสัญญากับคนรักคู่ครองหรืออะไรทั้งหลายอันนั้นมีก็มีไป รักใครก็รักไป มีคู่ก็มีไป ทำอะไรก็ทำไปจะมีความรักความ เมตตาหรือความใคร่อะไรกับใครก็มีไปไม่เป็นไรหรอก แต่เราถอนจิตถอนใจออกมาอย่าไปยึด ขณะรักกันก็มีความดีซึ่งกันและกันดูแลซึ่งกันและกันมอบ นะความจริงใจพูดจาไพเราะปิยวาจา มีความรู้สึกจริงใจให้กันและกัน อุปถัมภ์ค้ำชูซึ่งกันและกันอนุเคราะห์สงเคราะห์ให้กันได้รักกันได้ไม่ห้ามพระพุทธองค์ไม่ห้ามนะ แต่เราอย่ายึดนี่เอง พอเรายึดเมื่อไหร่ให้เขา ซื่อสัตย์กับเราให้เขาตามที่เราต้องการเขาจะต้องประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ต้องอย่างง้นต้องอย่างนี้อันนี้ยึดแล้วไปฝืนธรรมชาติของนะไปฝืนธรรมชาติกฎธรรมชาติมันจะเปลี่ยนแปลง ใจเรายังเปลี่ยนแปลงเลย เรายังไม่ใช่ว่ารักเขาอยู่ตลอดเวลานะ เราก็เบื่อเขามีเหมือนกันนะ อันนี้ประสบการณ์แม่นะ เรารักใครเราก็มีการเบื่อบ้างเป็นธรรมดาพอเห็นพฤติกรรมเห็นกิริยาท่าทางคำพูดคำจา เห็นความเห็นแก่ตัวอะไรของเขาเราก็หน่ายได้เบื่อได้เห็นไหม เขาก็เห็นเรานี่แหละเห็นพฤติกรรมที่ไม่ดีของเราเขาก็เบื่อหน่าย เขาก็เปลี่ยนใจไปเอาคนอื่นมีคนอื่นเปลี่ยนรักเปลี่ยนใจ มันเป็นธรรมดานะ ถ้าเราไม่ยึดตรงนี้อ๋อ มันไม่เที่ยงตามคำสอน ใหม่ๆเรารักกันนะคะ น้ำต้มผักก็ยังว่าหวานเลยรักกันปานจะกลืน นะอะไรอะไรก็ดูดีงามไปหมดทั้งเขาทั้งเราเพราะกำลัง รักกันกำลังข้าวใหม่ปลามันมันอร่อยไปหมดเลยกินอะไรเห็นอะไรก็สวยงามไปหมดเลย ในโลกนี้สวยงามไปหมดเลยจิตใจกำลังเบิกบานเพราะมีความรัก อยู่ในสายบวก อยู่ในสายที่เทพเทวดาอยู่ในนั้น นะ อยู่ในพรหมด้วยความสงบก็เกิดขึ้นแต่ณเวลาหนึ่งมันทุกอย่างมันไม่เที่ยงจิตใจของเรานี่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลามันเป็นจิตตะสังขารเป็นจิตหาเรื่องเป็นจิตวิญญาณ มันเสพกันดูดีๆมันอยู่ด้วยกันดีๆมันก็หมดรักได้ มันเห็นพฤติกรรมอะไรฝ่ายตรงข้ามมันก็หมดรักได้ เพราะเราก็มีรูปรสกลิ่นเสียงที่ไม่เสถียรเหมือนกัน เขาก็ไม่เสถียรในต่างคนต่างไม่เสถียรคือจิตยังไม่นิ่งนี่แหละ จิตยังไม่เห็นตัวเองยังเพ่งโทษคนอื่นมันก็จะเห็นซึ่งกันและกันเห็นความชั่วซึ่งกันและกัน อยู่กันไปก็จะเห็นลายนะคะบอกว่า นะออกลายมาเลยมันออกอยู่แล้วนะคะลายเนี่ยลายในที่นี้ก็คือกิเลสนี่เอง แต่ละรูปแต่ละนามนะอยู่ด้วยกันมาสักระยะมันจะออกลาย ใครขี้โกรธมันจะผุดขึ้นมาเลย นะใคร ขี้โลภมันก็ออกมาเลยใครหลงงมงายกับเรื่องนั้นเรื่องนี้มันก็จะผุดออกมาให้เราเห็นเขาเรียกว่าออกลาย นี่แหละทุกคนเป็นอย่างนี้นะคะคือทุกคนที่ไม่ได้ฝึกจิตฝึกใจนะ แต่คนที่ฝึกแล้วเข้าสู่จิตอริยะแล้ว เข้าสู่จิตโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีอรหันต์แล้วก็ ไม่มีอะไรหรอกตรงนั้นนะเป็นจิตพุทธะ เป็นจิต อริยะจิตเห็นกิเลสตัวเองนี่เองก็จะระมัดระวังนะคะจะระมัดระวังมโนกรรม3วจีกรรม4กายกรรม3ตลอดเวลาก็จะไม่สร้างความ ทุกข์ให้ตนเองและผู้อื่นนะ เมื่อเราสำรวมมโนกรรม3วจีกรรม4กายกรรม3แล้วไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อนนะศีลสมบูรณ์เลย ศีลเราสมบูรณ์เลยไม่โหดร้ายมือไวใจเร็วพูดปดหมดสติแน่นอนศีลห้านี่แหละศีลฐานศีลใหญ่ที่พระพุทธองค์ประทานให้นะคะ ประทานให้ผู้ครองเรือนประทานให้นักบวชด้วยว่าต้องศีลห้า สมบูรณ์ก่อนศีลห้าเสถียรก่อนแล้วไปนับศีล8ไปนับศีล10ไปนับศีล227และ311ต้องศีลห้าสมบูรณ์ก่อนนะ ถ้าศีลห้าไม่สมบูรณ์อย่าเป็นนับ มันยังไม่ได้เข้าอนุบาลยังไม่เข้าป.1 ยังไปกระโดดขึ้นป.3 ป.4 หรือเพิ่น มาเรียนทางลัดเรียนทางผู้ใหญ่กระโดดไปปริญญาเนี่ย มันไม่แน่นนะคะกิเลสมันยังไม่ถูกเอาออก นะ กิเลสยังไม่ถูกเอาออก มันต้องมาค่อยๆเรียนตามลำดับตรงนี้แหละ รักษาศีลก่อนแต่มันก็มีกรณีพิเศษนะ ผู้ที่ เข้ามาเริ่มประพฤติปฏิบัติกับครูบาอาจารย์2 วันบรรลุธรรมนี่อย่างหลวงพ่อเยือนเนี่ยอันนี้กรณีพิเศษมากเลย2 วันบรรลุธรรมนะให้ดูภายในเนี่ยจิตปักอยู่ภายในเลยเนี่ย หลวงพ่อเยือนบอกว่าโอ้ยกิเลสเรายังไม่ได้เอาออกเลยเราบรรลุธรรมได้ยังไงเนี่ยปรารภกับตัวเองท่านยังมีชีวิตอยู่หลวงพ่อเยือนแม่นับถือท่านมาก ก็คือบารมีหนุนไง กำลังนะคะอินทรีย์5พละ5มาหลายภพหลายชาติ พอมาเจอครูบาอาจารย์ที่สอนถูกต้องถูกตรง นะตามหลักการตามวิชาที่พระพุทธเจ้าให้อยู่ภายในให้เห็นกายและจิต นะสำรวจกายเห็นจิตสำรวจความคิดเห็นธรรมนี่แหละ จึงบรรลุธรรม2 วันบรรลุธรรมหลวงพ่อเยือน อยู่กับหลวงปู่ดุล นะพอบรรลุธรรมแล้วเนี่ย มาบวชเพื่อจะแต่งงานก็ไม่ได้แต่งแล้วนะคะไม่รู้จะเอาอะไรไปแต่งแล้วจิตเข้าสู่กระแสอริยะ ก็เลยล้มเลิกการแต่งงานเลยบวชต่อเลยทีนี้ไม่มีวัน คิดจะสึกเลยนะคะ หลวงปู่ดุลยังให้ไปศึกษาข้อวัดปฏิบัตินี่แหละศึกษาศีล ศึกษาข้อวัดปฏิบัติจากหลวงตามหาบัวเพราะตรงนั้นมีกลุ่มสังฆะเยอะแยะมากมายมีหลากหลายให้เราได้เอามาเป็นข้อสอบ แล้วก็ตรงนั้นสัปปายะนะหลวงตามหาบัวท่านก็มีทักษะเทคนิค ในการอบรมสั่งสอนนะคะ พระสงฆ์สาวกสามเณรนะพระหนุ่มเณรน้อย นะทั้งอุบาสกอุบาสิกาตรงนั้นหลวงตามหาบัวท่านชำนาญ เพราะแต่ละรูปแต่ละนามจะมีเอตทัคคะในการถ่ายทอดนะ เขาเรียกว่า อะไรนะ สัม พิทายาน เป็นพระอรหันต์ที่มีสัมพิทายานถ้าแม่จำไม่ผิดนะ <laughs> เป็นผู้ที่ถ่ายทอดเก่งนะคะมีเทคนิคนะมีจิตวิทยาในการถ่ายทอดอบรมสั่งสอนหลวงตามหาบัวนี่ท่านก็มีเทคนิคนะ เทคนิคมากมายเลยหลวงปู่ดุลหลวงปู่ท่านไม่ค่อยพูดไงท่านให้ดูจิตอย่างเดียว ลูกศิษย์มาก็ให้ดูจิตบางทีลูกศิษย์ยังไม่รู้เลยดูจิตยังไง แต่ก็ด้วยดูวาสนาบารมีในของหลวงพ่อเยือนเลยแหละ แม้แต่หลวงพ่อปราโมทท่านก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ดุลนี่นะท่านก็ดูฝึกดูจิตมานั่นแหละ วาสนาบารมีผูกพันกันมาหลายภพหลายชาติ พอมาอยู่กับหลวงปู่เนี่ย หลวงปู่พูดแค่ประโยคสองประโยคก็บรรลุธรรมแล้วนะคะ เพราะอยู่จิตอยู่ภายในนี่นะ หลวงพ่อเยือนจึงนำการดื่มน้ำเย็นเข้าไปให้เย็นอยู่ถึงกระเพาะตรงไหนก็ให้จิตไปอยู่ตรงนั้นเทคนิคตรงนี้ก็ดีมากเลย เด็กๆที่ฟุ้งซ่านนะ แม่ก็นำมาใช้นะ ให้เด็กดื่มน้ำเย็นเสร็จแล้วก็ดู นะดูตรงนั้นนะเย็นตรงไหนให้อยู่ตรงนั้นนะ มันก็ดูในร่างกายนั่นแหละ ดูกายจะเห็นจิตดูความคิดจะเห็นธรรม ให้เด็กสงบได้ เรายังไม่พูดถึงสภาวะบรรลุธรรมนะเด็กๆนี้เราสอนให้เขามีสมาธิในการเรียนหนังสือ นะแม่ก็นำเทคนิคนะแม่เข้าคอร์สเนี่ยนะแม่ก็นำเทคนิคไปใช้นะคะ ในการให้ดูข้างในนี่แหละ เอาให้ดูซิเจ็บตรงไหนให้ยิ้มให้มันเนี่ยนะแม่นั่งหน้าห้องนะ นั่งหน้าห้องเด็กนั่งตอนหันหน้าเข้าหากันเนี่ย นั่งสักพักเดี๋ยวมันก็คนนั้นยิ้มคนนี้ยิ้มแสดงว่ามันเจ็บ <laughs> แม่บอกว่าใครเจ็บให้ยิ้มให้มัน เจ็บตรงไหนให้ยิ้มเจ็บตรงไหนให้ยิ้มยิ้มกว่ามันจะหายเจ็บยิ้มกันจังเลยนะคะไม่มีหน้าบึ้งเลย <laughs> บางคนน้ำลายไหลเลยนะยิ้มจนน้ำลายไหลเลย น่ารักนะคะเด็กๆสอนสมาธิสั้นๆนะเด็กรักแม่มากเลยสมัยเรียนหนังสือสมัยแม่สอน อนุบาลเนี่ยเด็กๆน้อยๆเนี่ยรักแม่มากไม่เคยใช้คำตะเพิดหรือตวาดเด็กเลยนะคะไม่มี หลังจากที่เราเข้าคอร์สมานี่แหละ นะตั้งแต่ปี55มาเนี่ยสอนเด็กๆมีความสุขมาก นี่แหละมันได้ผลนะคะวิชาทางธรรมจึงมีวันจบนะจบที่ใจวิชาทางโลกไม่มีวันจบ หลายปริญญาก็ยังไม่มีวันจบเพราะว่าทางโลกเรียนเพื่อให้ได้ให้มีให้เป็นเรียนเพื่อเอาแต่วิชาทางธรรมเรียนเพื่อเอาออกเอาออกเอาออก พระเทวทัตถามพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธองค์ เจ้าไปในป่ามา6 ปีเนี่ยไม่เห็นได้อะไรเลยเสื้อผ้ามอมแมม บอกเราไม่ได้อะไรจริงๆเลยเราหมดด้วยว่างี้นะ อะไรหมดความโกรธเราหมดว่างี้เนี่ยความโกรธความโลภความหลงเราหมดกิเลสเราหมด เราไม่ได้อะไรเลยตัวเราเบาตัวเบากายเบามาเห็นไหม นะปฏิบัติทางธรรมนี่ไม่ต้องเอาอะไรเลยเอาออกให้หมดเอากิเลสออก แต่สติปัญญาแก่กล้า สติสัมปชัญญะได้มานะคือสติสัมปชัญญะแก่กล้าสติปัญญาญาณญาณอย่างรู้รู้ตัวเองนี่แหละรู้เนื้อรู้ตัว ญาณอย่างรู้ไม่ใช่ไปรู้ ดวงดาวอะไรจักรวาลนู่นนะญาณอย่างรู้จิตของเรานี่นะใครที่ไปรู้โน่นรู้นี่รู้มากเกินไปเนี่ยแต่ไม่รู้กิเลสตัวเองพุ่งเพ่งโทษให้คนอื่นนะ หลายคนหลงนะคะเรียกว่าหลง เข้าคอร์สมาครั้งสองครั้ง หลงเลยเพราะว่าตัวรู้ทั่วจักรวาลนี่เองรู้ไปหมดเลย เล่าทั้งวันไม่จบนะคะ เล่าประวัติตัวเองเนี่ยรู้ไปหมด แต่ไม่เห็นกิเลสตัวเองเลยบอกว่าเห็นกิเลสคนอื่นเยอะแยะพูดออกจากปากเลย แต่เห็นกิเลสตัวเองไหมไม่มีเลย นี่แหละมีเยอะแยะเลยฉะนั้นกลับจิตกลับใจนะคะมาสำรวจกายให้เห็นความคิด สำรวจความรู้สึกและจิตจะเห็นธรรมนี่เองนะคะคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อลูกๆนะ ต้องสำรวจอย่างนี้สำรวจภายในนี่แหละ มันไม่ต้องรู้อะไรทั้งนอกหรอกนะคะไม่ต้องไปรู้ไปจำหลวงปู่หลวงพ่อหลวงแม่อะไรทั้งหลาย ไม่ต้องไปจำหัวข้ออรรถหัวข้อธรรมทั้งหลาย ไม่ต้องไปจำปฏิจจสมุปบาทหรืออิทัปปัจจยตาหรือไม่ต้องไปจำโพธิปักขิยธรรม37มาดูมารู้ในจิตในใจในกายของเรานี่เองสำรวจกายแล้วจะเห็นจิตสำรวจความคิดแล้วจะเห็นธรรมนะคะเราบรรลุธรรมตรงนี้เอง พระไตรปิฎกคือตัวเรานี่แหละรูปและนามกายและจิตขันธ์ห้าของเรา นะพระไตรปิฎกอยู่ตรงนี้นะฉะนั้นขอให้ลูกได้ประโยชน์นะคะในคลิปนี้ เอานำไปใช้ได้เลย ปฏิบัติธรรมอย่าเคร่งเครียดอย่าหน้าบึ้งหน้างออย่าเห็นแก่ตัวนะคะอย่าติดดีนะ ปฏิบัติธรรมนี่ติดดีไม่ได้เลยเห็นคนอื่นชั่วไปหมด <laughs> ทำอะไรผิดไปหมดเลย ตัวเองกิเลสตัวเองเต็มหัวใจอยู่เลยนะ เอากฎนั่นมายึดเอากฎนี่มายึดกฎทั้งหลายนะกฎภายนอก แต่ตนเองไม่เห็นกิเลสตนเองเลยนี่แหละจำไว้ลูกทั้งหลายด้วยความรักและห่วงใยด้วยความปรารถนาดีจากแม่ธรรมดา ไม่ต้องเรียกแม่ชีก็ได้นะลูกๆทั้งหลาย นะลูกทั้งหลายหลายรูปหลายนั้นเช้ามาก็โทรหาแม่ นะชาวดีก็มี ภารกิจนะคะช่วงนี้ที่ พี่ชายเสียนะก็ขอส่งวิญญาณให้พี่ชายนะคะวิชัยและวิชิตนะคะสู่สุคติภพภูมิวิชัยฝาแฝด นะคะ เราน้อมจิตน้อมใจส่งจิตวิญญาณนะคะคือส่งความรู้สึกที่ดีๆให้นั่นแหละนะส่งความรู้สึกและความปรารถนาดีให้ขอให้ทุก จิตทุกดวงหลุดพ้นนะคะเราส่งไปก็ได้รับอยู่นะ ก็บอกว่าหนูส่งเครื่องดื่มเครื่องชงแล้วก็ยาแก้ไอให้แม่ เห็นแม่พูดแล้วก็คันคอพูดไม่ออก <laughs> ส่งยาอมนะคะสมุนไพรมาให้แม่นะคะ นะส่งสมุนไพรแล้วก็ธัญพืชนะคะที่เป็นประโยชน์ต่อ เสียงต่อหลอดเสียงต่อร่างกายแม่นี่แหละ กุศลนี้อานิสงส์นี้ก็ขอให้ย้อนกลับมาหาลูกและครอบครัวนะชาวดีนะ ขอให้ลูกเป็นผู้ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะคะจิตใจเข้มแข็งข้ามเวทนาได้ทุกเรื่องเลยอะไรเข้ามาอุเบกขาวางเฉยให้จิตเข้มแข็ง มีครอบครัวร่มเย็นเป็นสุข ทุกรูปทุกนามนะคะในกลุ่มของแม่และก็ใน YouTube 300,000 กว่านะที่ชม YouTube แม่เนี่ยตั้งแต่ คลิปที่แม่ชีแดงนำมาแชร์ประสบการณ์ที่ว่าขับมอเตอร์ไซค์แล้วล้มนะคะสลบไปเนี่ย สลบไปเนี่ย เห็นโยมมาทูตโยมมาบาล มาพาไปนะคะชมเมือง นรกชมเมืองสวรรค์นะคะไปเห็นวิมานที่ตนเองสร้างอยู่ ทำบุญเล็กๆน้อยๆด้วยจิตที่ตั้งอกตั้งใจนี่นะ เห็นวิมานน้อยของตนเองแต่สร้างยังไม่เสร็จแล้วไปเห็นของที่ตนเองทานนี่นะ ที่ตามทานตามวัดวาอารามไปปรากฏให้เห็นใน มโนสำนึกนะขณะที่ตายนั่นแหละวิญญาณไป ได้นำมาแชร์ประสบการณ์คนชมตั้ง 300,000 กว่านะตรงนั้น มันก็เป็นคติอุทาหรณ์ให้เรากลัวนะเกลียดชั่วกลัวบาปมีหิริโอตตัปปะนะลูกๆทั้งหลายคอมเมนต์มาสนุกสนานเลยแม่ก็ตอบคอมเมนต์ทุกคนเลยนะเพราะออกมาได้ปีหนึ่งแล้วนะคลิปนี้แต่ตอนนี้ยังมีคนชมอยู่เลย ยังมีคนชมอยู่นะคะเป็นแนวหน้าเลย แล้วก็แม่ก็พูดเรื่องลมหายใจนี่แหละนะคะมีสติกับลมหายใจ ลมหายใจรักษาโรคได้ลมหายใจ นะ ตัดความคิดตัด จิตตะสังขารรักษาโรคภัยไข้เจ็บนะรักษาโรคจิตหงุดหงิดงุดเงียวได้ อยู่กับลมหายใจปลอดภัยเสมอนี่แหละแม่ก็มี ทั้งหมดรู้สึกจะ800กว่าคลิปนั้นอยู่ใน playlist ธรรมดานะคะ playlist ธรรมดา แล้วก็อยู่ใน playlist ธรรมดา YouTube นะคะธรรมดา YouTube ธรรมดา1ธรรมดา2แม่ทำ playlist แล้วก็ทาง YouTube ก็ทำ playlist ให้แม่ด้วย ก็ขึ้นหน้าปกเป็นแม่ชีแดงนะคะแชร์ประสบการณ์ตายแล้วฟื้นยมทูตพาไป นะท่องสวรรค์ท่องนรกนะคะอันนี้มันรู้ได้เห็นได้เฉพาะตนนะ คนที่ไม่ได้ปฏิบัติก็จะไม่รู้ว่ามันมีอะไรละเอียดมากกว่านั้นจิตของเรานี่แหละ นะ เวลาปฏิบัติแล้วนะพระพุทธองค์จึงให้เรารู้เนื้อรู้ตัวรู้กายและรู้จิต เพราะถ้าไม่งั้นมันจะเข้านิมิตจิตตสังขารมันจะไปโน่นไปนี่ไปปรุงแต่งได้ ก็ขอให้ลูกมีสติสัมปชัญญะสำรวจกายจะได้เห็นจิตสำรวจความคิดจะเห็นธรรมนี่แหละค่ะ แม่อยู่ที่นี่กับแม่ชีปุ๋ยนะแม่ชีปุ๋ยก็มีความชำนาญในการทำอาหารนะคะง่ายๆให้แม่ได้ทานนะคะ น้ำปานะอะไรให้ดื่มกันน่ารักมาก มีครูบาอาจารย์จากโรงเรียนแม่ท้าวิทยานะคะมาเยี่ยมแม่ แม่รุ่งสุรีที่อุปถัมภ์อุปถากนะคะให้แม่มาอยู่ตรงนี้ก็มาเยี่ยมแม่ด้วย นะขอให้เธอทั้งสองนะคะ จงมีความร่มเย็นเป็นสุขในครอบครัวนะคะเข้าสู่ความอิสระของจิต ทั่วทุกรูปทุกนามรวมทั้งลูกๆที่ชมแม่อยู่นะคะ เจริญในธรรมค่ะ